สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการฟื้นฟูต้นเนาะหลังเก็บเกี่ยว แต่ก็ยังมีเวลาเหลืออีก4 เดือน 4 เดือนฝ่า4 เดือนฝ่าถึง 5 เดือน คือยังไงแล้วทุเรียนที่ออกดอกถ้าจะขายมีนาต้องออกเดือนพฤศจิกาวันที่ 1ก่อนที่เราตัดหลังตัดแต่งกิ่งเนี่ยที่เราจะได้ใบหนึ่งแต่ของลุงตีนี่มันได้ใบหนึ่งมาแล้วเนาะแต่ถ้ายังไม่ได้ใบหนึ่งเนี่ยเราจะทำยังไง กระบวนการของลุงตีก็มีแค่ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 3 อย่าง 3 อย่างคือมีขี้วัว มีฮิวมิก แล้วขาดไม่ได้เลย ตัวนี้คือตัวกรีนแคลเนาะกรีนแคลนี่เป็นอาหารรองในแร่ของยิปซัมเนื้อแร่เราจะปุยเลยละเอียด เราทำแบบไหน เราจะใส่อยู่ที่ 2 กิโล2กิโลก็ประมาณกล้วยยางมูลๆใช่ไหมอันนี้ประมาณ 2 โลเนาะอันนี้เราจะหว่านกระจายให้ถูกบางๆ เป็นแร่ยิปซัมอันนี้จะทำให้เกิดกระบวนการดินเราเนี่ยมีสารอาหารรอง แล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยเนาะเขาจะได้อะไรเขาจะได้ความเข้มใบหนาดำมัน แล้วก็ใบเนี่ยจะถอดใบช้า อายุใบจะยืนยาวเนาะสังเกตว่าทุเรียนลุงตีจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ใบหนึ่งใบสองแต่ใบจะลึกฐานใบจะลึก อันนี้กระบวนการยิปซัมเสร็จแล้วเราก็ใส่ขี้วัวทับไปเลย เป็นวงเราต้องใส่ให้กระจายทั่วทรงพุ่มแต่นี้ฮิวมิกก็ง่ายนิดเดียวใน 100 กรัมนะ เราก็ราดให้ทั่วทรงพุ่มเลยนี่100 กรัม